สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางดาวโจนส์คืนวันพุธที่ 5 พฤษภาคม 2564 นะคะ คืนวันอังคารที่ผ่านมาพี่น้องไม่ได้ลงนะคะ พี่น้องลืมเวลาเลยยุ่งมากเลยค่ะเมื่อวานนี้ก็เลยพอดูเวลาเอาตายแล้ว เลยเวลาแล้วค่ะ แล้วก็คงไม่ทันแล้วนะคะ เมื่อวานก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะที่สมาชิกหลายๆท่านคงรอเมื่อวานนี้นะคะ สำหรับวันพุธนะคะ พี่น้อง วันนี้นะรู้สึกจะบวกนะคะ ตอนนี้รู้สึกจะบวกนะ แต่ว่า ไม่แน่ใจอย่างเมื่อคืนนะคะ บวก คือลบอยู่ทั้งลบทั้งคืนเลยนะคะจู่ๆมาเปลี่ยนเป็นบวกตอน3นาทีสุดท้ายค่ะ จนจะปิดแล้วนะคะประมาณ 3-4 นาทีสุดท้าย ดีดมาเป็นบวกเฉยเลยนะคะ เมื่อคืน อันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าพี่น้องคิดว่าวันนี้อาจจะบวกนะคะ และวันนี้นะคะ ถ้าหน้าบวกนะคะ รูดจะได้บนล่างนะ พี่น้องเลือกให้เป็นที่8แล้วกันค่ะ พี่น้องเลือกให้เป็นที่8นะ ถ้าใครจะรูดนะคะ รูด8ค่ะ ส่วนจับคู่นะคะ อันนี้คือจับคู่แบบว่า คือพี่น้องจับคู่ให้นะ 8 9 9 0 7 0 1 4 0 2 9 9 1 3 1 0 แล้วก็28นะคะ อันนี้ถ้าใครไม่รูดนะ จะวัดใจตามนี้เลยก็ได้ค่ะ ลองวัดใจตามนี้เลยนะคะ 9 คู่ เหมือนเดิมนะคะ แต่จะมีเบิ้ลมา1นะ เบิ้ล99นะคะ แต่ถ้าจะให้เน้นฟันรูดพี่น้องเน้นให้ไปที่8แล้วกันค่ะ รูด8โอกาสจะเด้งบนล่างนะสำหรับวันนี้ถ้าหน้าบวกนะคะ ถ้าหน้าบวกนะ เพราะว่า วันนี้หน้าบวกเนี่ยถ้ารูดหลักไหน โอกาสที่จะได้บนได้ล่างนะคะ ถ้า8บน8ล่างด้วยนะ ทีนี้สำหรับ3ตัวนะคะ313 013 098 214 320 แล้วก็741นะคะ ถ้าใคร ไม่จัดหมดนี่หรือไม่รูดนะ เดี๋ยวพี่น้องเลือกให้นะคะ นี่ รูด8ส่วนตัวเน้นนะคะ ตัวเน้น อันนี้ 89 14 02 02นี่คู่99นะคะ13มันก็เกือบหมดแล้วเนาะ13นะคะ นี่ค่ะ ก็คือ ถ้าอันเนี้ยพี่น้องเน้นเลยคือ13 02 13นี่ค่ะ2ตัวนี้ค่ะเน้นเลยนะสำหรับ2ตัวนี้นะคะนี่ สำหรับ10 10บน10บนจะคู่กับ07นะเขาเชื่อมโยงกันนะคะ มีหลายคู่นะ10จะคู่กับ07นะคะถ้า10บน10 01 01นี่คู่98นะ01นี่คู่98ค่ะ ส่วน13 13จะคู่กับ10 31จะคู่กับ28อันนี้เขาเชื่อมโยงกันฉะนั้นพี่น้องบอกได้เลยว่าจัดหมดทุกตัวค่ะ เพราะว่า เป็นคู่กันค่ะบนล่างถ้าไม่รูดนะคะถ้าไม่รูดจะจับตามนี้วัดดวงก็เลยลองดู แต่ถ้ารูดแล้วนะคะ ก็แถมไปก็คือมี90 0 70 14 02 99 10 13แล้วก็10นะคะส่วนมี8แล้วเราก็ไม่ต้องเอาใช่ไหมคะก็ตัดออกไปก็เพิ่ม1 2 3 4 5 6เพิ่ม7คู่นะ กันไว้นะคะ แต่ถ้ามันมาตามสูตรที่ผ่านมานะวันนี้นะคะ พี่น้องเน้นเลยคือ13แล้วก็02ค่ะ2ตัวนี้ นะ เพิ่มสีให้ ถ้ามาตามเหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะ คือ2ตัวนี้เลยเด่นๆนะ สำหรับ ดาวปกตินะคะทีนี้เราก็มาดูดาว VIP ดาวโจน VIP ดาว VIP พี่น้องให้เด่นที่3ค่ะ พี่น้องให้เด่นที่3นี่2ตัวนะคะจับคู่มี2 1 2 2 2 3 3 0 3 3 3 8 8 1 8 0แล้วก็89แล้วก็11นะเพิ่มมาเพราะว่าพี่น้องจับให้181ใช่ไหม เผื่อมันจะมา11ด้วยนะก็เลยจับเพราะว่าเบิ้ลมันก็มี1ตัว2ตัว3ตัวแล้วนะคะเบิ้ลก็ไม่ต้องกลับใช่ไหมก็เหลือ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 7 2 14 15 16 17คู่เองค่ะทั้งหมดนี่นะ3ตัวก็ตามนี้เลยค่ะอันนี้3ตัวถ้าเป็นไปได้ก็จัดหมดนะคะ ตรงๆทุกตัว1บาทเกินคุ้มค่ะ1บาทนะคะอันนี้ นะสำหรับ3ตัวนะคะเพราะว่าถ้าเลือกไป บางทีมันก็อาจจะมานะคะหรือถ้าไม่มา ก็พลาดไปนะสำหรับ3ตัวแต่ว่าถ้าเลือกก็ลองเลือกดูนะว่าสมาชิกชอบตัวไหนนะคะถูกใจตัวไหน ก็ลองจัดดู นะ แล้วก็ก่อนที่จะนำแนวทางพี่น้องไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ใช้สติในการดูใช้สติในการตัดสินใจนะคะ ว่าควรจะเอาแนวทางพี่น้องไปใช้ไหม ลองตัดสินใจดูก่อนนะคะ ทุกๆตัวเลขก็อาจมีพลาดนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาพลาดแต้มไปค่ะ จะพลาดแต้มไปยังให้อะไรอะ ให้84ออก38นะให้25ออก51เนี่ยพี่น้องก็รู้สึกว่าเนี่ยให้37 35ออก36ก็เลยรู้สึกว่าช่วงนี้จะพลาดแต้มไปมากๆเลยนะคะพลาดไปแค่1แต้มนะ นี่ค่ะ ฉะนั้น วันนี้นะคะพี่น้องก็ คิดว่า นะคะคิดว่าถ้าจะรูดก็ลองรูดดูนะรูด8ค่ะสำหรับ ดาวโจนส์ปกติแต่2ตัวนี้ถ้ามาตามที่พี่น้องเคยเข้านะคะที่เคยเข้าบ่อยๆก็คือตัวนี้เลย02กับ13นะคะ สำหรับดาวโจนส์พี่น้องก็ ขอให้เป๊ะๆปังๆนะคะวันนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เด้งบนล่างนะถ้ามาหน้าบวกนี่หมดนี่ก็คือมาตามนี้ก็คือได้บนได้ล่างนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชมนะคะพี่น้องพาเฮงนะอยู่ด้วยกันก็ขอทุกคนเฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ